สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะ วันนี้เมษาชวนมานะคะ มาสานปลาทองจากใบมะพร้าวกันจ้า เตรียมใบมะพร้าวมาสองใบนะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วก็นำมากรีดนะคะ กรีดจากช่วงท้ายไปหาช่วงโคนใบนะจ๊ะ สองใบเลยนะคะ เว้นช่วงไว้ประมาณ สิบห้า เซนนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ กรีดไว้สองใบเลยอย่างนี้นะคะ กรีดเสร็จแล้วนะคะ นำมาประกบกันจ้า กบกันแล้วก็นำมาคล้องนะคะ นำมาสานคล้องหมุนประมาณอย่างนี้นะคะ แล้วก็คล้อง คล้องไป คล้องผ่านเส้นก้านใบนะจ๊ะเพื่อนๆ คล้องสองฝั่งนะจ๊ะ โค้งมาอย่างนี้นะคะ โค้ง แล้วเราก็ดึงใบขึ้นมาก็ได้นะคะ ประกบไว้คล้ายๆ โค้งคล้ายๆโบค่ะ แล้วก็ดึงลงมา ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะจ๊ะ สลับด้านกันนะคะ โค้งมาแบบนี้ค่ะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ เราก็จะสานขัดแบบนี้ไปนะคะ ประมาณสี่ครั้งนะคะ สี่รอบ สี่รอบเสร็จแล้วเราก็จะ วางไว้นะคะ ทิ้งไว้หนึ่งใบนะคะ แล้วก็โค้งต่อไปอีกหนึ่งใบนะจ๊ะ นี่นะคะ พอถึงรอบที่สี่ เราโค้งถึงรอบที่สี่จะขึ้นรอบที่ห้านะคะ เราเหลือไว้หนึ่งใบไม่ต้องหยิบเขาขึ้นมานะคะ แล้วก็โค้งหนึ่งใบค่ะ จับใบตั้งขึ้นมานะคะ แล้วก็หมุนโค้ง โค้งเอาไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ดึงมาปกติเลยค่ะ แต่ดึงมาหนึ่งใบนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย พับขึ้นมาโค้งนะคะ หมุนอย่างเงี้ยคล้ายโบนะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วก็สวมตรงแกนตรงกลางนะคะ เราจะถนัดอย่างนี้นะคะ บางครั้งก็งงๆกับการ พับไปของเส้นเขาเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะโค้งแบบนี้ไปจนสุดเส้นเลยนะคะ จนสุดเส้นของใบมะพร้าวเลย พอเราสานนะคะ พอเราโค้งไปจนความยาวสั้นลงแล้วนะคะ เราก็จะมาพับนะคะ พับส่วนปลายของเขานะคะ ส่วนปลายที่เหลือนะคะ พับลงมานะคะ จับกดพับลงมานะคะ แล้วก็ทำก้านใบสอดเข้าไปตรงครีบนะคะ ครีบประมาณครีบที่สามนะคะ ตัดออกก่อนนะคะ ถ้าเขายาวเกิน พับลงมาอย่างนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเรายัดเสร็จแล้วเราก็ตัดออกนะคะ ตัดก้านที่ยาวออกค่ะ ดึงประกบให้เรียบร้อย ในคลิปเราจะซ่อนปลายนิดนึงนะคะ ซ่อนกลับมา ซ่อนในครีบตรงข้าม ในครีบข้างๆกันค่ะ ซ้อนกลับมา ทำสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็ตัดแต่งนะคะ ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็จะมาตกแต่งครีบค่ะ เราก็สามารถตกแต่งได้ตามใจชอบเลย จะเป็นหยักๆ จะเป็นแหลมๆ จะเป็นโค้งๆ ก็ได้ตามใจเลยนะคะ อันนี้ตกแต่งได้ตามใจตัวเองอีกหนึ่งกลุ่มค่ะ นี่เราก็จะตกแต่งโค้งๆนะคะ เป็นครีบของเขานะคะ ทั้งสี่ครีบเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมานะคะ มาพับประกบด้านหางของเขานะจ๊ะ อันนี้แต่งครีบอยู่นะคะ เราก็จะมาทำหางเขานะคะ ให้เขาออกเป็นแฉกๆเรียงๆกันเพื่อความละมุนนีของชิ้นงานนะจ๊ะ ใช้มีดปาดนะคะ ตรงข้างใบนิดนึงนะคะ ประมาณความกว้างของเส้นที่เราจะสอดเข้าไปค่ะ แล้วก็สอดเข้าไปให้ สานกันขัดกันอย่างนี้นะคะ ทำสองอันเลยนะจ๊ะ หลังจากสอดเสร็จแล้วเราก็จะมาแต่งส่วนของปลายใบค่ะ โค้งๆมนๆ เหมือนตอน เหมือนตอนที่เราแต่งในครีบเลยค่ะเพื่อนๆ สานไขว้กันนะคะ ใช้มีดกรีดสองอันเลย สองคู่เลยนะคะ นี้จะกรีดปลายออกก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมา แหย่ แหย่ลงไปในรูที่เราใช้มีดกรีดไว้นะคะ นี่ก็จะประกบกันได้ประมาณนี้นะคะ เราประกบเสร็จแล้วเราก็มาแต่งปลายของหางเขาจ้า เป็นโค้งๆอย่างนี้นะคะ ทั้งสี่หางเลยนะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วจ้า ตกแต่ง อ้อ อีกหนึ่งกลุ่มค่ะเพื่อนๆ เราก็ทำตาเขานะคะ แต่งหางเสร็จแล้ว เตรียมไว้เสร็จแล้ว เราก็จะมาทำตาเขานะคะ ก็ตัดนะคะ ตัดก้านใบมะพร้าวประมาณครึ่งเซนค่ะ หรือเล็กกว่าครึ่งเซนก็ได้นะคะ แล้วเราก็เอามาหมุนค่ะ เอามาพันนะคะ หมุนกันอย่างนี้พันสองรอบ แล้วก็ หมุนพันเสร็จแล้วนะคะ ก็สอดใส่เข้าไปในรูที่เราหมุนไว้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ หมุนรอบ หมุน <laughs> หมุนแหย่เข้าไปอีกสองรอบนะจ๊ะ ทำคล้ายๆเป็นกลมๆตาเขานะคะ ทำสองชิ้นนะจ๊ะเพื่อนๆ เตรียมสองชิ้นเสร็จแล้วเราก็จะเอามาแหย่เข้าไปในรูแรกช่องแรกนะคะ ที่เราพับลงไปนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ก็จะได้เป็นส่วนของตาของน้องน้องปลาทองของเราแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วเราก็ตกแต่งหามุม ให้สวยงามตามใจของเรานะจ๊ะ เท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ น้องปลาทองของเรานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะจ๊ะเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามไว้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากมานิสาค่ะขอบ